เมืองฉะเชิงเทราขึ้นชื่อลือนาม องค์พิฆเนศงาม
ก็ขอเจริญพรญาติโยมที่ติดตามรับชมรายการของ WatSaman เป็นลำดับมา ซึ่งในช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันแล้วว่าใกล้เข้ามาถึงวันปีใหม่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกท่านนั้นก็รอคอยว่าหวังว่าเป็นช่วง ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นก็หวังว่าจะได้ทั้ง โบนัสแล้วก็ได้พักผ่อนด้วย ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านนั้นก็ ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน แล้วก็เป็นช่วงของเวลาที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หลังจากที่ได้เจอสิ่งเก่าๆมามาก ฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยทาง WatSaman รัตนารามเองนั้นก็ขอแนะนำให้ท่านทั้งหลายนั้น หากว่าจะมาพักผ่อนนั้นสามารถมาที่ WatSaman แห่งนี้ได้ตอนนี้ที่วัดนั้นมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงหลายๆอย่างนั้นไปด้วยความคืบหน้าด้วยความรวดเร็ว เช่นพระพรหมแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าเป็นโครงการรักษาใจ ขณะนี้เนี่ยได้มีการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนั้นก้าวหน้าไปแล้วถึงประมาณ 70% ก็คาดว่าประมาณนั้น 10 เดือนนั้นน่าจะแล้วเสร็จ ส่วนองค์พระพรหมนั้นขณะนี้นั้นมีการก่อสร้างไปแล้วประมาณ 90% ก็คาดว่าประมาณนั้น 2 เดือนนั้นน่าจะแล้วเสร็จ ฉะนั้นท่านที่มาบริเวณด้านหน้า WatSaman นั้นจะเห็นทิวทัศน์อันงดงาม แล้วก็มีกระทงใหญ่ที่สุดในโลกอยู่กลางลำน้ำบางปะกง สำหรับในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นทุกปีนั้นทางวัดจะจัดให้มีการสวดมนต์ข้ามคืน เรียกว่า ทั่วๆไปก็คือเคาน์ดาวน์นั่นเอง ทางวัดนั้นได้จัดกิจกรรมในการสวดมนต์ข้ามคืน ก็คือตั้งแต่หัวค่ำเป็นต้นไปนั้นก็มีกิจกรรมเรื่องของมหรสพการเล่น แล้วก็ในช่วงของเวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไปนั้นก็จะมีการสวดมนต์จนถึงตีหนึ่งของวันที่ 1 มกราคม 2557 ฉะนั้นในส่วนของท่านที่จะมาร่วมงานนั้น ขอความกรุณานั้นได้ใส่ชุดขาวมาร่วมงาน สำหรับโครงการอีกโครงการหนึ่งนั้นก็คือโครงการรักษากาย คือการสร้างโรงพยาบาลขณะนี้เนี่ยได้มีการดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว ในส่วนของโรงพยาบาลนั้นมากกว่า 30% เพราะว่าได้มีการก่อสร้างตั้งแต่การวางรากฐาน แล้วก็ก่อสร้างชั้นใต้ดินชั้น 1 แล้วก็ตอนนี้จะขึ้นชั้น 2 ฉะนั้นท่านที่จะร่วมทำบุญนั้นสามารถที่จะมาที่ WatSaman นี้มาไหว้พระมาร่วมทำบุญในการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมก่อสร้างโรงพยาบาลก็ได้ ในเรื่องของการให้ความข้อคิดในช่วงของพรปีใหม่นั้นเนี่ยทุกท่าน ที่มานั้นก็ปรารถนาที่อยากจะได้พรอยากมีความสำเร็จก็จึงนิยมในการที่จะมาไหว้พระขอพรก็ขอฝากญาติโยมไว้ว่าในช่วงของปีใหม่นั้นหากว่าท่านจะขอพรอะไรให้เกิดความสำเร็จผลนั้นก็ขอให้ท่านนั้นจงรู้จักในการที่จะวางพื้นฐานของความสำเร็จอันดับแรก และก็รู้จักขอพร ให้มีความสำเร็จเป็นอันดับที่สองว่าจะต้องทำอย่างไร การวางพื้นฐานของการที่ตัวเรานั้นจะมีคุณสมบัติที่จะขอพรได้นั้นประการแรกต้องประกอบเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลในทานในภาวนาในเรื่องของการที่เรานั้นรู้จักในเรื่องของการให้ทานนั้นคือการบริจาคทรัพย์ภายนอกแล้วก็ทรัพย์ภายในในเรื่องของการบริจาคทานนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายนั้นมักนิยมในเรื่องของการที่จะให้ทรัพย์ภายนอกเสียส่วนมากเช่นการให้ทรัพย์สินเงินทองเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆเช่นปีใหม่นี้ก็มักจะให้ของขวัญกันเป็นต้นแต่ว่าก็ยังลืมไปว่าเรานั้นยังมีทานที่สามารถที่จะให้ได้โดยไม่ต้องลงทุนแต่ได้อานิสงส์ที่มากกว่าเรื่องของการให้ทรัพย์ภายนอกก็คือเรื่องของการบริจาคให้อภัยทานคือการให้อภัยซึ่งกันและกันในเมื่อเรานั้นมีความติดข้องหมองใจกันมีความที่คิดไม่ดีต่อกันมาก่อนก็อยากจะให้เรานั้นได้คลายละความอาฆาตพยาบาทการไม่เข้าใจกันถ้าหากว่าเราเองนั้นสามารถให้สิ่งเหล่านี้ได้หรือหันหน้าเข้ามาหากันเช่นทุกวันนี้มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งในเรื่องของความคิดซึ่งก็เข้าใจว่าทุกคนนั้นก็รักประเทศชาติรักในหลวงของเราทุกคน แต่ว่ายังขาดซึ่งการให้อภัยแล้วก็หันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความสละนี่ก็คือว่าสละความเห็นของตัวเองลงบ้างแล้วก็ฟังความคิดเห็นของอื่นบ้างอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราสามารถที่จะให้ทานเบื้องต้น เช่นการให้ทานทรัพย์ภายนอกแล้วแล้วมาให้ทรัพย์ภายในคือการให้อภัยทานแล้วก็หันมองกันคุยกันเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ที่ดีสำหรับปีใหม่ สำหรับในเรื่องของการรักษาศีลนั้นก็เป็นสิ่งที่ สามารถที่จะกระทำได้โดยไม่ต้องลงทุนโดยใช้ทรัพย์สินเงินทองอะไรถ้าเรานั้นเป็นผู้ที่อยากได้มีอายุจงเป็นผู้ให้รักษาศีลในเรื่องของการไม่เบียดเบียนชีวิตซึ่งกันและกันการที่เราอยากจะได้ทรัพย์สินสมบัติทรัพย์สินเงินทองของเราเราก็จงเป็นผู้ที่จะไม่เอาทรัพย์ของผู้อื่นคือรู้จักรักษาในศีลข้อที่2ก็คือการไม่เบียดเบียนลักทรัพย์อย่างนี้เป็นต้นเราอยากมีความสุขในด้านครอบครัวเราก็จงเป็นผู้มีศีลด้วยการรักษาศีลข้อกาเมคือไม่ประพฤติผิดนอกลู่นอกทางในเรื่องของคู่ครองนั่นเองแล้วก็ข้อที่4เราต้องการความเชื่อมั่นต้องการให้คนนิยมรักใคร่เราก็จงละหรือรู้จักรักษาศีลให้จงรู้จักรักษาศีลในข้อของมุสาวาทคือไม่พูดมุสาวาทให้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเราต้องพูดสิ่งใดก็พูดในเรื่องของความเป็นจริงไม่พูดสราชวาจาคือด่าทอพูดแต่คำที่ไพเราะเราก็จะมีเสน่ห์พูดสิ่งใดก็มีความน่าเชื่อถือเชื่อมั่นนั่นเอง ข้อที่ 5 เราต้องการนั้นอยากเป็นผู้มีสติปัญญา เราก็จงละเรื่องสุราของมึนเมา เพราะว่าเรื่องของสุรามึนเมาเนี่ยถ้าเราสามารถละได้ ก็จะยังสติให้เกิดขึ้น เมื่อยังสติให้เกิดขึ้นก็ยังชีวิตหรือยังศีลทั้งหมดอีก4ข้อนั้นให้คงอยู่ เพราะว่าในศีลข้อ5นี้หลายท่านนั้นอาจจะยังมองว่าเป็นเรื่องของเราไม่ดื่มสุราของมึนเมาก็คงจะมีแค่อานิสงส์ว่า เรื่องของไม่ลืมสติอย่างเดียวกระมัง แต่มันมีความหมายมากกว่านั้นศีลทั้ง4ข้อถ้าหากว่ารักษามาตลอดแต่ผิดเอาศีลข้อ5เนี่ยสุราเนี่ยศีลทั้ง4ข้อก็ยากที่จะคงอยู่ได้ฉะนั้นข้อนี้มีความสำคัญศีลข้อ5นี้เราต้องไม่ดื่มสุราของมึนเมาทำให้สตินั้นขาดเสียไปก็ในช่วงปีใหม่นั้นมีการเดินทางนั้นกันมากเป็นเรื่องที่สำคัญรัฐบาลนั้นก็รณรงค์ในเรื่องของการไม่ดื่มสุราในช่วงการขับขี่คือเมาไม่ขับนั่นเองฉะนั้นในข้อนี้ศีลทั้ง5ข้อก็เป็นพรที่น่าจะเป็นพร5ประการทีเดียวถ้าผู้ใดรักษาได้นั้นก็สำเร็จไปถึง5ประการทีเดียวฉะนั้นในเรื่องของการที่เราจะขอพรถ้าเรามีพื้นฐานของศีล พรนั้นแทบจะไม่ต้องขอเรานั้นเราก็ได้พรสิ่งที่เรานั้นอยากจะได้มาถึง5ข้อแล้ว ฉะนั้นการที่เราขอพรหรือขอความสำเร็จถ้าหากว่าจะให้สำเร็จก็ต้องมีศีล5ประการนี้เป็นพื้นฐาน แล้วเมื่อเรารักษาหรือเรากระทำในสิ่งที่ได้พูดไปเมื่อครู่นี้แล้วเนี่ยสำเร็จแล้วเนี่ย ก็หมายความว่าเทวดาทั้งหลายนั้นก็อนุโมทนา พระทั้งหลายนั้นได้ฟังได้เห็นนั้นก็อนุโมทนาทั้งพระทั้งเทวดานั้นก็อนุโมทนาให้พรแก่เราแม้เราไม่ขอเราก็ได้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายเราจะเป็นผู้ที่ขอพรแล้วมีความสำลิดผลหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวการกระทำของท่าน ถ้าเราเองนั้น ประกอบแต่กรรมชั่วคือไม่รักษาศีลที่ได้ว่าไปแล้วนี้เนี่ย ต่อให้ท่านขอพรสักเท่าใดสัก100ข้อท่านก็ไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวฉะนั้นขอให้ท่านนั้นจงรักษาพื้นฐานของความเป็นมนุษย์รักษา พรที่เป็นความสำเร็จพื้นฐานตรงนี้ให้ได้ถ้าเราได้แล้วเราก็จะได้สิ่งที่เรานั้นแทบไม่ต้องขอก็จะสำเร็จแก่เรา ฉะนั้นพรในพรเรื่องของปีใหม่เนี่ย ก็อยากจะฝากญาติโยมทั้งหลายว่ามีหลายท่านก็บอกว่าในช่วงปีใหม่อยากจะทำอะไรให้สบายใจปีหน้านี้มีอะไรที่จะสามารถทำให้เกิดความสบายใจมีปีอะไรที่ปีชงหรือเปล่าทาง WatSaman รัตนารามเองนั้นก็เห็นว่าท่านทั้งหลายนั้นมีความเชื่อกันมากก็อยากจะสร้างความสบายใจแล้วก็อยากให้ท่านนั้นได้มา ร่วมบำเพ็ญกุศลในการทำคุณงามความดีได้มาใช้กุศโลบายวิธีในการบริหารจิตใจของท่าน เมื่อให้ธรรมะในเรื่องของข้อคิดแล้วหลายท่านนั้นก็อาจจะยังทำใจไม่ได้เพราะยังไม่ได้มีการลงมือปฏิบัติในเรื่องของความเชื่อ ฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะมาสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงได้เหมือนกัน ทางวัดนั้นก็มีพิธีการให้ท่านนั้นได้มาร่วมทำบุญ ก็จะมีเจ้าที่นั้นแนะนำการแก้ปีชงนั้นก็คือการมาทำบุญด้วยการบูชาพระประจำวันทั้งหมด8องค์ แล้วก็บูชาเทพนพเคราะห์ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการแก้ปีชงท่านที่เกิดปีชวด ปีเถาะ ปีละกา ปีเมีย ทั้งหมด 4 ปีนี้เนี่ยก็ถือว่าปี 57เนี่ยต้องปีชง ก็สามารถที่จะมาทำพิธีได้ที่ WatSaman รัตนารามแห่งนี้ วันพุธนั้นทำพิธีถึง 4 ทุ่ม ท่านก็สามารถที่จะมาทำพิธีได้ ซึ่งในส่วนของ WatSaman รัตนารามแห่งนี้นั้น นอกจากจะมีพระหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแล้ว ยังมีองค์หลวงพ่อประธานพรที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ถือว่ามีความงดงามแล้วก็ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำบางปะกง มีหลวงพ่อพุทธโสธรถึง 5 พระองค์ที่ประดิษฐานอยู่ยังศาลาริมน้ำถัดลงมานั้นก็จะมีองค์เทพที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือองค์พระพิฆเนศองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมใหญ่ที่สุดในโลก พระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็พระพรหมขณะนี้กำลังก่อสร้างองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ ซึ่งตรงนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าที่วัดทำอย่างนี้เนี่ยผิดกฎเกณฑ์ผิดหลักการหรือเปล่า อาตมานั้นก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายนั้นได้มองโลกให้ฟ้าง แล้วก็ได้โปรดทำความเข้าใจว่าแม้นว่าวัดนั้นจะมีการก่อสร้างองค์เทพต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมา ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้เกินเลยเถิด เนื่องจากว่าวัดนั้นวางอยู่ในระเบียบ ก็คือว่าวางอยู่ในสัดส่วนอันเหมาะสม แล้วก็ที่ตั้งนั้นก็อยู่ในที่ตั้งที่เหมาะสม คือไม่ให้สูงหรือใหญ่โตไปฝ่าพระ ในส่วนของตำแหน่งที่ตั้ง ฉะนั้นตรงนี้ในส่วนของที่ผ่านมา เช่น วันเกิดขององค์พระพิฆเนศหลายท่านก็บอกว่าคิดว่าน่าจะมีการจัดงานวันจตุรถีองค์ใหญ่ครั้งใหญ่อะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นต้น ทางวัดนั้นก็บอกว่าไม่ได้จัด เพราะว่าทางวัดนั้นมีแต่ให้กราบสักการะบูชา เท่านั้นมาขอพร เราจะจัดงานให้ความสำคัญกับพระพุทธเจ้า ก็คือวันวิสาขบูชาเท่านั้น ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกกับญาติโยมทั้งหลายได้โปรดเข้าใจว่า แม้นว่าวัดนั้นจะสร้างองค์เทพองค์ใหญ่ขึ้นมานั้น ก็ให้อยู่ในขอบเขต แล้วก็อยู่ใน การกราบไหว้อยู่ในความเหมาะสมเท่านั้น ฉะนั้นสิ่งต่างๆนั้นก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายนั้นเข้าใจ แล้วก็ทางวัดเองนั้นก็พยายามจะนำกุศโลบายความศรัทธาความเชื่อเหล่านี้มาต่อยอดในสู่ทางธรรม ก็คือนำมาก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่ แล้วก็สงเคราะห์ญาติโยมประชาชนทั้งหลาย โดยมาสร้างโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าท่านได้เคยมาสัมผัสก็จะเข้าใจ ฉะนั้นตรงนี้ก็ขอเจริญพรบอกให้แก่ท่านญาติโยมทั้งหลายนั้น ได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็ได้มาสอบถามมาศึกษาเสียก่อนว่าสิ่งที่ทางวัดนั้นก่อสร้างนั้นก่อสร้างอยู่ในหลักอันสมควรแก่เหตุหรือไม่ ฉะนั้นตรงนี้ญาติโยมทั้งหลายในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ที่จะผ่านมาถึงแล้วก็เป็นเทศกาลปีใหม่ของ สากลปีใหม่ตรุษจีนของคนจีน แล้วก็ปีใหม่ของคนไทยก็คือสงกรานต์นี้ก็เป็นเทศกาลที่เราทุกท่านนั้น ก็หวังว่าอยากจะได้พร ก็คือความสำเร็จผลความสำเร็จความสบายใจ ฉะนั้นทาง WatSaman รัตนารามเองนั้น ก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายนั้นได้มาทำการ สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน WatSaman แห่งนี้ แล้วก็ได้มาสร้างความเป็นมงคล คือเอาสร้างความศรัทธาปสาทะคือความเชื่อถือความยึดมั่นในเรื่องของพระรัตนตรัยและยึดถือคุณงามความดีคือหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างที่อาตมานั้นได้บอกไปแล้วว่า ถ้าเราจะขอพรให้สำเร็จผลนั้น เรานั้นต้องมีพื้นฐานแห่งความสำเร็จก่อน แล้วก็รู้จัก การทำบุญ การวางรากฐานของบุญกุศลนั้นให้สำเร็จก่อน ตั้งแต่การให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา ก็จะเกิดปัญญาแก่ท่านทั้งหลาย ก็จะยังความสำเร็จผลความสำเร็จ ท้ายที่สุดโอกาสนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น จงมีความเจริญงอกงามในธรรม เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณสารสมบัติ ได้รับพรทุกประการที่อาตมาได้กล่าวมาเป็นสิ่งดีประการใดก็ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้สำเร็จประโยชน์อย่างที่ท่านปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ด้วยน้ำใจไมตรี องค์พ่อโสธรเลื่องชื่อลือไกล ท่องเที่ยวสุขใจ เชิญมาแวะเยือนที่นี่ ได้บุญกลับบ้านทั้งสุขสำราญเปรมปรี มาเยือนแปดริ้วที่นี้พบโชคดีมั่งมีทุกคน